กราบสบายดีเด้อค่ะพี่น้องมาพบพ้อกันอีกแล้วก็สองสาวจิ๋วบ้านนานะคะ พี่น้องคะสบายดีปีใหม่เด้อค่ะ ทุกคน มื้อนี้สาวจิ๋วเอาน้ำลงนาพี่น้องเอ้ยน้ำคลองลงอันใส่หมักถั่วดิน น้ำคลองลงใส่ถั่วดินพี่น้องน้องไทกาสิลงเลย ทุยาก่อนลูก ทุยาก่อนเอาทุยาอย่าพาทุยาก่อนเร็วๆทุยาไหนๆทุยาไหนๆทุยาปลาลุงก่อนทุยาสิลงเลยพี่น้องเอ้ย ทุยาก่อนทุยาก่อนเร็วๆ เฮ้ยแดด กระโพดไทยนี่บ่ได้เรื่องเลย บ่เป็นตาเอางามแต่นะอุ้ยใบพี่สังกินใบมันเบิดเลยพี่น้องกระโพดก็ได้ มันคือเห็นแต่ปลายอันถ่วมอันบักถั่วดินก็ได้ กระโพดกระลังพี่น้อง หากใบสอยเบิดเลย ยังไม่กินมันบ่ ใบสอยเบิดเลยพี่น้องมันกระโพดก็ได้ อะไรคือสวมคักแถบอันนี้อันนั้นมันกระโพดพ่อใหญ่ปลูกใหม่พี่น้องนะ สิได้แต่ปลูกใหม่อะไรกระโพดก็ได้แตะหมูตัวนั้นมันตายเบิด คือถ่วมคักแถบอันนี้ อันนี้ของลุงอ้าย ตัวนี้ของลุงอ้าย ห้าพอใหม่ โอ้สมาแดดคักเลยเฮ้ย พ่อ ปั๊บปะ ปั๊บปะ เอาน้ำลงหมกถั่วดินพี่น้อง น้องไทก้ากะอยากลงเล่นน้ำได้บัดนี้ ไปหาพ่อไป หาพ่อใส่ไป
มาพี่ลูก แย่แย่ บักแย่แย่
ที่ลงน้ำ
บักแย่แย่หน้าหน้า
<laughs> ฮะ อันแล้ว
โอ้ตักกระเทียม
บักอันนี้บริจักย่างสิย่างลงน้ำเลยหมอนี่นั่นๆเอามาเฮ้ย
แย่แย่ หน้าลูกย่าย่า
<laughs> อยู่ยิ่งเกิดอย่าเพิ่มนะเห็นว่า
บักแย่แย่บักแย่แย่อยากลงน้ำลูก
เอาเฮ้ยคือถ่วมคักเลยเฮ้ย หมดถั่วดินนะให้มันถ่วมนั่นนี่หมอ
ให้มันถ่วมมันก็เปล่งออก
อันนี้มันกลืนน้ำก่อนแมันบ่ นี่พี่น้องอันนี้มันหมักถั่วดิน เป่งใส่ให้มันถ่วมแบบนี้แหละพี่น้องให้มันแบบว่าให้ซึมน้ำซึมลงพื้นพี่น้อง
หนึ่งสองสาม
หักเอาน้ำลงเทื่อเดียวนี่แหละพี่น้อง อันเฮาปลูกแล้วมานี่ก็ผ่านมานี่ก็เป็นเดือนเดือนปลายแล้วพี่น้องเฮาก็สิได้เอาน้ำลงแห้งคักแห้งแน่มาทั่วดินก็ได้ อันนี้ห้องลุงอ้ายนี่
นกห้อง นกห้อง
อันนี้เพิ่นปลูกน้ำลังก็ออกคักอยู่พี่น้องเอ้ย แล้วก็สิเป่งลงให้ยาวบ่เฮ้ย ให้ยาวน่ะเด้
หาหน้านั่นนะ
เออ
หาหน้านั่นกับ
เป่งลงแต่พุ่นบ่
เฮ้ยเก่งลงนี่ก็ได้
อ๋อ
ที่จะให้นั่นแหละผม ที่ได้เอาลงให้ลงมา
เอ้า คือบ่เป่งลงเลยเสือน้ำมันล้นที่น้ำมันจนถ่วมเพิ่นในขนาดในเดินน่ะ น้ำในเดินจนย่างจนสิเพียงหัวเข่าคือบ่เป่งลง ในเดินน่ะเป่งลงหันเลยแหละ
เฮ้ยเก่ง หน่อยก้อนให้มันไหลลงมาตัวนี้ก่อน
มันใหม่เลิกของเฮียนเลยฮะเว้ย มันใหม่เลิกของเฮียนเลย
นั่นนั่น เอาไว้ใหม่เด้อ
นั่งลูกนั่งนั่งเบิ่งนั่งส้มเออ คนเก่งมีมิ คนเก่งอีบ้าฮัมเสร็จแล้วเบิ่งว้ายจึ๊ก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  เบิ่งเพิ่นนั่งเบิ่งอันนี้หวานยิ้มหวานยิ้มหวานใส่ปลาลุงก่อนยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวานน่ะอยากลงน้ำเลยพี่น้อง อยากลงอย่างเดียวได้เดียวนี่นะ อยากลงนะผัดว่า อยากลงนะ สิลงไปทำไมลูก ลมสิกะ มันตื่นมาเห่าเห่าโหลดเจ้า เอ้านอนบ่เป็นสุขจักเทื่อมีแต่คนมาแล้วก็มาเห่าแล้วก็ตื่นแล้วป่านนี้ นอนบ่ได้เป็นสิว่านอนเฮิงจักเทื่อดอกอ้าวหมวกแม่ เอาหมวกก่อน เอาหมวกก่อนลูกเอออ้าหมดหมดหมด
ฮะ
แล้วว่าหยัง
ทางใส่ได้
ฮะ
ทางใส่
ทางหมดทั่วดินเหรอ มันแห้งโพด เออ แล้วว่าหยังก่อน พ่อกับงัวกับลุงขึ้นมาแล้ว ทุกคนอยากลงน่ะ
ลงลุยรถ
มันก็ออกค่าอยู่ได้ถั่วดินก็ได้ยันแต่มันบอก หอนย่ามออกมันก็ออก ตัวห้ากระพ่นก็มีเนาะง่าย <laughs> ตัวห้ากระพ่นไปแว่ก็มีตัวออกยาวก็มี มันบ่ได้แม่นสิเสมอกันเด้อถั่วดินออกพี่น้องเอ้ย บางเทื่อก็ออกมาก็ตายจึงเป็นปีศาจกกยาวเกิดแล้วก็ยังตายก็มี มีหยาง่ายแล้วก็ง่าย ผู้ไปยคง เถาควานแล้วเห็นยังเสียยามเขาดิน บะ ผู้เพื่อสิลงหอดพี่น้องเอ้ย ฮะ จากปล่อยลงนะ เออ อัดไว้ติล่ะ แต่มันสิอยู่สามนั่น พี่น้องนี่ถั่วดินกำลังงาม โพนใหม่มาถากอีกได้ดีนะ ถากอีกรอบสองเสียบ่คัก แถวขอบมาได้แค่ในระยะยังบ่ใหญ่หญ้ายังน้อยเสียง่าย
เป็นตะเบิงอยู่ได้มัน เจือกันหลายเติบอยู่
ฮะ เขาไม่ได้ควรในงามแล้วผู้พี่น้องเคี้ยวอมชุ่มอยู่ อันนี้ของเจ้าจิ๋ว ให้ใหญ่ผู้งามสีแรงๆก่อน สีแรงๆแดดบดก่อนจังคัก แดดได้นี่นั่นทุกคนเลยขาว อันสีแรงๆแล้วฮะลงมาถ่ายคลิปนะงามพี่น้องเอ้ยมาถ่ายพวมแดดนี่นะมันขาวไปเบิด เพราะว่ามันเห็นแต่ควรเลยเด้ เห็นเลยเด้ สิได้ไปหับน้องกันใหม่แล้วสจิวมาถ่ายให้พี่น้องเขาเบิ่งอ่ะนะวิธีการเอาน้ำลงนะคะ พี่น้องคะเขาจะเป่งน้ำลงให้ถ่วมถ่วมให้หน้าก่อนถ่วมก่อนเขาจังแบบว่าให้ดินกลืนน้ำกลืนยังลงนะพี่น้องแล้วเขาจังเป่งไปให้ใหม่ฮะ ฮะ งู คาบงู เออ คาบงูใหญ่เถอะควรวะ ไปไปไปพี่น้องคุณ เอ้ยเห็นเถอะควรแล้วบ่เป็นตาอยู่ หมอนี่ ผู้เป่งลงมาแต่ผู้เพื่อสิได้พี่น้องผู้ที่เบิดมือนะเพื่อสิเต็ม ทีมหมวกเลยเด้ไปไปหักไว้วันใหม่ ฮะ ฮะ เบิ่งพี่น้อง ผู้ <laughs> บ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวมันแก่ออกฮ้อน <coughs> เป่งลงแต่ละหายจนล้นพี่น้องเอ้ย ล้นซ้ำล้นจนถ่วมเบิดเลยนี่ล้นจนถ่วมเฮาจังได้เอาลงไปให้ใหม่ นี่กำลังงามๆถั่วดินเฮาก็ได้สาวจิ๋วมาอัปเดตให้เบิ่งพี่น้อง ไปบัดนี้ไปทางไหนบัดนี้มันมีแต่น้ำได้บัดนี้ไปบ่ได้ได้บัดนี้นะ มาพี่น้องสาวจิ๋วไปหับน้องวันใหม่กันพี่น้องเอ้ย สาวจิ๋วก็มาอัปเดตให้เบิ่งสักนิดสักก่อนนะคะ พี่น้องคะเดี๋ยวถ้าเต็มให้หน้าซีแรงๆนะสาวจิ๋วจะมาอัปเดตให้เบิ่งอีกนะคะ พี่น้องเดี๋ยวสาวจิ๋วขอตัวไปรับน้องวันใหม่ก่อนนะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้สาวจิ๋วก็ขอจบไว้สักนิดสักก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สาวจิ๋วเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อค่ะเด้อค่ะบ๊ายบายค่ะ